สวัสดีครับผม สวัสดีครับ Bike Nice Shop นะครับ มาเจอหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้เบาๆนะครับผม 150 cc นะครับ เป็น Honda CB 150R นะครับ คันนี้เป็นรถจดปี 2020 นะครับผม โหเลขไมล์ก็ไม่เยอะนะครับ สภาพโดยรวมยังสวยนะสภาพโดยรวมยังสวยพร้อมใช้งานมากๆนะครับ พรบไม่ขาดนะครับ เพิ่งสวิตมาให้นะครับผม แล้วก็ เล่มเอกสารชุดโอนพร้อมครับผม โอเค เรามาดูรอบคันกันเลยนะครับ ดูข้างบนก่อนเลยนะครับผมเบาะสวยๆนะครับ เบาะสวยๆเลยนะครับผมท้ายเดิมนะฮะท้ายเดิมนะครับผมหน้าเดิมๆจากโรงงานเลยครับผมนี่ยางก็ยางจากโรงงานออกจากศูนย์เลยนะครับ โซ่สเตอร์ยังสวยๆนะครับผมนี่เครื่องก็ยังสวยๆนะครับเครื่องยังสวยๆชุดสีก็ยังสวยๆนะครับผมนี่เครื่องยังวิงวิงอยู่เลยนะฮะ เครื่องยังวิงวิงอยู่เลยนะครับผม อ่ะมีของแต่งนิดเดียวนะ <laughs> ของแต่งนิดเดียวนะครับผมโอเค ไฟหน้าสวยนะครับผมไฟหน้าสวยๆเลยนะฮะโช้คสวยๆนะครับนี่ยางหน้ายางหลังก็ยังเหลือนะครับ เป็นยางที่ติดโรงงานมาเลยนะครับผม อ่ะโอเค เรามาดูฝั่งนี้นะฮะ ย้ายมาดูฝั่งนี้นะครับผมอ่ะ ฝั่งนี้ก็โช้คสวยๆนะครับชุดสีก็ยังสวยๆนะครับผมจานเบรกยังสวยนะครับผ้าเบรกยังเหลือนะครับผมบังโคลนสวยๆนะฮะ เครื่องฝั่งนี้ก็นี่ครับโอ้โหเนียนๆยังเนียนๆอยู่เลยนะครับ เครื่องฝั่งนี้ก็เนียนนะครับผมชุดสีฝั่งนี้ก็สวยนะครับผมสวยๆเลยนะฮะ นี่ป้ายพรภาษีติดตรงนี้นะครับผมนี่โอเคนะสวิงอาร์มสวยๆนะครับจานเบรกผ้าเบรกก็ยังเหลือนะครับพร้อมใช้งานสุดๆเลยท่อเดิมนะครับผมท่อเดิมๆเลย นะครับผมโดยรวมก็ จะประมาณนี้นะ โอเครวมก็จะประมาณนี้นะครับผมโอ้ ผมว่า150นี่มันใช้ในชีวิตประจำวันนี่ดีมากๆดีมากๆเลยนะครับ1ประหยัดน้ำมันนะครับค่า service ไม่แพงนะครับผมโอเค นะเรามาดูถังน้ำมันนะครับผมที่ครอบถังน้ำมันสวยๆนะครับผม สวยๆนะครับ สวยๆเลยโอเค คันนี้ของแต่งมีอะไรบ้างของแต่งแทบไม่มีเลยนะเดิมๆจากโรงงานโอเคนะฮะมี spool ยกหลังนะมีหางปลาตัวนี้นะครับแต่งหางปลาตัวนี้มาแล้วก็มี spool ยกหลังนะครับใครมี stand แบบนี้ก็สามารถใช้ยกได้เลยนะครับผมอ่ะโอเค มีกระจกปลายแฮนด์นะฮะทรง CRG นะครับผมใส่มาด้วยอ่ะ เรามาดูเลขไมล์กันนะครับ ระบบไฟทำงาน 100% นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 8,500 กว่ากิโลนะครับเพิ่งสวิตมานะครับผมเพิ่งสวิตมาประมาณ ตอนกิโลที่ 7,000 กว่าๆนะครับผมเพิ่งขับมาประมาณ 1,000 กว่าโลนะฮะ โอเคเรามาสตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับผม โอ้สตาร์ททีเดียวอยู่เลยนะฮะ เครื่องดีมากเลยนะครับ โอเค นะรถพร้อมใช้มากๆนะครับผมรถพร้อมใช้มากๆเลยทีเดียวนะครับผม พร้อมใช้มากๆเลยทีเดียวนะฮะโอเค นะไปในช็อปก็สภาพรถก็จะประมาณนี้นะครับผมสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะ โอเคครับผมคันนี้เป็น Honda CB นะครับ CB 150R นะครับจดปี 2020 นะครับผมจดปี 2020 นะครับพร้อมใช้งานสุดๆนะครับผมคันนี้ขายสดอย่างเดียวนะครับไฟแนนซ์รับจัด 300 cc ขึ้นไปนะครับคันนี้สดอย่างเดียวมือหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ 90,000 กว่าบาทนะครับ 95,000 96,000 6ประมาณนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับมือ2สภาพอย่างนี้นะครับ50,000นะฮะ 50,000ครับผมลดมาเกือบครึ่งเลยนะครับครึ่งเลยก็ว่าได้นะลดมาเกือบครึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมโอเคนะครับคันนี้เนี่ยผ่อนเนี่ยโอ้โหผ่อนมือหนึ่งเนี่ยผมเคยถามลูกค้าเอามา turn ผมเนี่ยผ่อนตกไป130,000 140,000เลยนะครับตกไป130,000 140,000เลยผ่อนโอ้โหมือ2สภาพสวยๆอย่างนี้สด 50,000ครับจบเลยครับ 50,000 กว่าบาทนิดๆนะครับใครอยากได้ราคาไหนก็มาคุยกันได้หรือว่าเข้ามาดูตัวจริงแล้วก็มาลองขับได้เลยนะครับผมโอเคไปในช็อปก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ Honda CB150R นะครับผมพร้อมใช้งานสุดๆครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ